สวัสดีครับ พบกับครูห NoomChristianPingpong ในคอนเทนต์นี้เราจะมารู้จักกับ 5 นาทีโต๊ะฝึกซ้อมปิงปองที่บ้านนะครับผม อย่างแรกก็คือโต๊ะสติก้า Premium Roller นะครับผม ผมจะกางให้เสร็จภายใน 3 นาที แล้วก็จะซ้อมอีก 2 นาทีนะครับผม อย่างแรกก็ขาลงก่อนนะครับผม ครึ่งหนึ่งปึ๊บ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเอาขาลงนะครับผม เน็ตพร้อมนะครับผม return board พร้อม ดันปุ๊บเอาขาลง มันก็จะมีการใส่ขาหนึ่งนะครับผม เพื่อให้มันแน่นนะครับผม ขาผมมี2ขานะครับผม ขาผม นี่นะครับผม หนึ่งขาก็ใส่ข้างล่างครับผม มันเป็นขาที่สุดนะครับผม ปึ๊บ อีกหนึ่งขาก็จะใส่ข้างล่างตัวนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ดันให้คู่กันนะครับผม ดันให้โต๊ะมันคู่กัน ปึ๊บ จักรยานเก็บก่อนนะครับผมจะได้กางเน็ต ปึ๊บ ไป1 นาที 40แล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นเน็ตนะครับผม เน็ต ก็จะใส่ตรงกลางโต๊ะเลยนะครับผม สติก้า Premium Clip นะครับ Pro Clip นะครับผม เน็ตข้างขวา ครับผม โอเค แล้วก็เน็ตข้างซ้าย ปึ๊บ จับตึงนิดนึงนะครับผม ปึ๊บ เดี๋ยว เราจะจับเน็ตตึงนิดนึงนะครับผม เพื่อในการ คืนสปินลูกที่ดีนะครับผม เสามันตก สำหรับเน็ตกับโต๊ะก็ได้นะครับผม ตั้งกลางแล้ว ต่อไปจะเป็นการ วาง return board กับลูกป้อนนะครับผม return board นี้ถ้าสนใจ ติดต่ออาจารย์ X BBX Table Tennis R ได้นะครับผม รับทำ return board เครื่องยิงแล้วก็ ไม้ด้ามแบบต่างๆครับผม โฆษณาสินค้าด้วย 3 นาทีปุ๊บได้แล้วนะครับผม ได้ return board แล้วครับผม แล้วตั้งตรงนะครับผม ต่อไปจะเป็นการซ้อมนะครับผม2 นาทีพอ ไม้ผมก็เตรียมมานะครับ ลูกเตรียมมาแล้ว วันนี้เป็นชุดสีน้ำเงิน กางเกงสติก้า รองเท้าแตะนะครับยังไม่เปลี่ยนรองเท้านะครับผม3 ลูก ลูกละ10 ครั้งนะครับ 1 1 2 1 2ถือว่า return board มัน ชันไปนะครับผม เดี๋ยวจะปรับขึ้นลงขึ้นอีกนิดนึง ให้มันสามารถมุมสะท้อนดีขึ้น ครั้งละ5 ลูกนะครับผม 1 2 3 4 5แบ็คแฮนด์ 1 2 3แบ็คแฮนด์5 ลูกนะครับผม 1 2 3 4สำหรับแค่นี้เราก็มีโต๊ะและ return board ตีสะท้อนปิงปองภายในเวลา 5 นาทีนะครับผม ขอบคุณครับ